ครับ สวัสดีครับมื้อนี้ก็มาพบพ้อกับช่อง แฮปปี้พริก ไทยแลนด์ นะครับพี่น้อง มื้อนี้ก็พาพี่น้องมากินข้าวแลงเนาะ เมียเพิ่นบ่กินนำ เพิ่นยังบ่หิวเพิ่นว่า ก็เลยได้หามุมกินผู้เดียวนะครับพี่น้องเนาะมันค่ำแล้วเนาะ มื้อนี้ก็พาพี่น้องมากินก้อยนะพี่น้อง ก้อยเนื้อสดๆเนาะพี่น้องแล้วก็ สิโตนเลือดรอยเลือดเนาะพี่น้องคือคือบ่ได้โตนเลือดดอกก็สิ ตักเลือดตักก้อยกินต่างหากอะนะ ผักก็จะมีผักสะแงงเนาะ กินกับเลือดก็ต้องมีผักแพรวพี่น้อง มะเขือมะแขงมาเป็นสวนเลยมื้อนี้ มา บ่จะเว้าหลายพี่น้องมาหิวข้าว เลิกงานมาเนาะ หิวข้าวแม่บ้านก็นึ่งข้าวไว้ท่า มามาพี่น้อง คำแรกเนาะ อืม
ผ่อนลงผ่อนลง
ที่เด็ดพี่น้อง
คุยแด้ <laughs> กินอย่างเดียว
แซ่บพี่น้อง เลือดนี่เป็นลูกเต๋าเลยพี่น้อง อืม
แม่ เอาแตงไปให้นางด้วย
อืม มันพูดก็อยู่ข้างนอกนะพี่น้อง
<laughs> เด็กๆอยู่ข้างนอกกำลังอ่อนโอเนาะช่วงแลง หามุมถ่าย อยู่เฮือนก็มีแต่มองมืดๆพี่น้องเอ้ย มื้อนี้พ่อบ้านเพิ่นมาค่ำจ้ะมื้อนี้ มาค่ำแล้วก็หิว แม่ก็เลยให้เพิ่นกินก่อน หิวแห้ง มื้อนี้ได้อาหารถูกถูกปากลาว ก้อยซีน
มันซีนงูพี่น้อง มา
เด็กๆก็กินข้าวอาบน้ำอยู่ข้างนอกเนาะ มื้อนี้พามาถ่ายอยู่ในเฮือน <laughs> อยู่ทางนอกพอมืดคูมองเหรอเนาะ เลิศเลิศนะเอ็ดเอ็ดอะไรเลิศปรุงหยังอยู่บ่เลิศนะ
อืม
บ่ได้ปรุงหยังเลย
สดๆเลยพี่น้อง
อืม รอยเลือด ซกเล็ก เขาเอิ้น
อืม
มาเด้อพี่น้องมากินข้าวแลงนำกันเด้อเผื่อยังไม่ทันกินข้าวก็ได้ มะแข้งนี่ต้นอยู่เหินเด้อจ้ะ
อืม งามงาม
ต้นอยู่สวนเก็บเอาสดๆเลย กินกับก้อยเข้ากันเข้ากันพี่น้อง หวานจ้วยๆเลย
ขมๆพี่น้องเอ้ย
กินผัดกินตอนหิวบาดนี่
อืม
ความแซ่บมันจะไปเหลือหรือ
ป๊าขอแตงหน่อย
<laughs>
อืม
ตัวโปน ตัวโปนอยู่ทางนอก <laughs> เสียงดังให้ได้ตัวโปนนะ ตัวโปนกินแล้วจ้ะเด็กๆกินแล้วกิน พอบาเพิ่นซื้อปิ้งอันหมูปิ้งเนาะซื้อหมูปิ้งซื้อตูดไก่ปิ้งตูดไก่พากันกินเลย อย่างแต่แม่นี่ล่ะ แม่ก็เป็นเป็นแม่ที่ดีจ้ะทุกคนมื้อนี้นะ คือผัวกินก่อนแม่กินตำหลัง <laughs> ที่จริงกะยังไม่ทันเยอะจ้ะ หากกินข้าวเที่ยงวัง ห้องบ่ายสามเนาะแม่หากกินข้าวเที่ยง ก็เลยยังไม่ทันเยอะพอดีพอบ้านกินเออเพิ่นถ่ายกินถ่ายคลิปไปพร้อม
ใส่ลูกโดดพร้อมเนาะ มาคำใหญ่ๆรส
อืม เลือดสดๆเลย สำหรับข้อเนื้อนี่ก็จะฮู้ดีเนาะว่าถ้าเสื้อเลือดนะมันจะแซ่บไปอีกแบบนึงเนาะจ้ะ กินกับผักแพรว คักปานหยัง ผักแพรวก็อยู่สวนเนาะผักแพรวผักสะแงง เก็บเอาในสวน กำลังงามพี่น้องเอ้ย เอออย่างเดียว <laughs> บ่มีหยัง
ที่สิว่าอย่างพี่น้องแซ่บ
เอออย่างเดียวแซ่บคัก
ไปเฮ็ดกินลองเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อแบบนี้เด้อ แล้วสิว่าอัน เพราะว่าขี้โต๊ะ มันต้องลอยเลือดมันลอยจะถ้วยน้อยเลย
มาลอยใส่ปากโลดแล้ววะ
อืมอืมลูกเต๋า คำใหญ่ กินจะถ้วยน้อยกับของหวานเนาะ
เฮิงๆจังกินเทื่อนึงก็แซ่บพี่น้องเอ้ย แต่ทางบ้านแม่นี่แถวแถวอีสานเนาะนครพนม คือเราไปซื้อมันก็จะได้สดๆเลยเนาะพ่อเนาะ
อืม
เขียงเพิ่นจะสดๆมีเขียงเนื้อสดๆเลย ตากล้องก็กลืนน้ำลาย ส่งท้ายพี่น้องอีกจักคำมันเนาะ
มาพี่น้อง กินของหวานเหมือนกัน
ของหวานเลือด
อืม ส่งท้ายนะพี่น้อง เอา สำหรับคลิปนี้ครับ ก็ก็ไว้จะมีก่อนนะครับพี่น้อง เบิ่งเลยก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่อง แฮปปี้พริก ไทยแลนด์ เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้จะมีเด้อพี่น้องเด้อ บ๊ายบาย
พบพ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ครับ
บ๊ายบายจ้าทุกคน